เปิดตำนานความศรัทธา สองพญานาคไทยลาว พญาศรีสัตตนาคราช และพญาศรีสุทโธนาคราช เจ้าแห่งโลกบาดาล ผู้คนนับล้านศรัทธา ตำนานพญานาคไทยลาว ลักษณะของพญานาค ตามความเชื่อแต่ละภูมิภาค จะแตกต่างกันออกไป แต่พื้นฐานคือ มีลักษณะตัวเป็นงู มีหงอนสีทอง และตาสีแดง เกล็ดเหมือนปลา และมีหลายสีแตกต่างกันไป ตามบารมี บ้างก็มีสีเขียว บ้างก็มีสีดำ หรือบ้างก็มีเจ็ดสี และที่สำคัญคือ ตระกูลธรรมดา องค์ท่านจะมีเศียรเดียว แต่ถ้าตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้น จะมี3 เศียร 5 เศียร 7 เศียร และ9 เศียร พญานาคจำพวกนี้ องค์ท่านจะสืบสายเชื้อมาจากพญาเสนนาคราช หรือที่เรียกกันว่าอนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์ขององค์วิษณุนารายณ์ณ เกษียรสมุทร อนันตนาคราช เล่ากันว่าองค์ท่านจะมีกายใหญ่โตมโหฬาร มีความยาวไม่สิ้นสุด มีพันเศียร ท่านเกิดทั้งในน้ำและบนบก เกิดจากครรภ์และจากไข่ มีอิทธิฤทธิ์ สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้ และท่านสามารถจะแปลงร่างเป็นเทพบุตร หรือเทพธิดารูปงามได้ กล่าวคือ ทางฝั่งไทยและฝั่งลาว ต่างมีกษัตริย์แห่งนาคราช คือนาคาธิบดี แยกปกครองดูแลฝั่งลาว คือพญาศรีสัตตนาคราช นาคาธิบดีศรีสัตนาคบาดาล เป็นกษัตริย์พญานาค ฝั่งลาวมี7 เศียร ฝั่งไทย คือพญาศรีสุทโธนาคราช นาคาธิบดีศรีสุทโธ เป็นกษัตริย์พญานาค ฝั่งไทย มี1 เศียร พญาศรีสุทโธ ท่านชอบจำศีลบำเพ็ญเพียร และปฏิบัติธรรม มีนิสัยอ่อนโยน มีเมตตา ไม่ชอบการต่อสู้ ชอบมาปฏิบัติธรรมที่พระธาตุพนม โดยมอบหมายให้เหล่าอำมาตย์ดูแลแทน ในระหว่างที่หลบมาจำศีลภาวนา 1. พญาจิตตนาคราช ท่านรักสวยรักงาม มีเขตแดนปกครองของตน ตั้งแต่ตาลีฟูถึงหนองคาย ตามแนวแม่น้ำโขง โดยมีสุดแดนอยู่ที่วัดหินหมากเป้ง 2. พระยาสมนานาคราช มีเขตแดนปกครองตั้งแต่วัดหินหมากเป้ง จนมาถึงวัดพระธาตุพนม สุดเขตแดนที่แก่งกระเบา พญาสมนานาคราช มีอุปนิสัยคล้ายพญาศรีสุทโธนาคราช คือชอบปฏิบัติธรรม จึงเป็นที่ไว้วางใจ และโปรดปรานแก่พญาศรีสุทโธนาคราช 3. พญาชัยยะนาคราช มีเขตแดนจากแก่งกระเบา เลื่อยไปจนสุดเขตแดนปากแม่น้ำโขง ลงทะเลในเขมร ท่านมีฤทธิ์เดชมาก ชอบการรณรงค์ทำสงคราม คือชอบการต่อสู้เป็นนิสัย พญานาคเป็นราชาแห่งงู จัดเป็นเดรัจฉานด้วย เพราะมีลำตัวไปทางขวาง และไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่ก็จัดอยู่ในฝ่ายสุคติภูมิ อยู่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา นาคแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่ คือพญานาคเกิดได้ทั้งสี่แบบ คือแบบโอปปาติกะ เกิดแล้วโตทันที ผุดเกิดสำเร็จเป็นตัวตน เช่นพรหม เทวดา เปรต หรือสัตว์นรกทั้งปวง เกิดแบบสังเสทะ เกิดในสิ่งที่หมักหมม ในเปลือกในตม ในที่ชื้นแฉะ หรือด้วยเหงื่อใคร โดยไม่อาศัยฟองไข่ และครรภ์ของมารดา คือเกิดนอกครรภ์ เช่นหนอน หรือเชื้อแบคทีเรีย 3. เกิดแบบชลาพุชะ เกิดจากครรภ์ อย่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 4. เกิดแบบอัณฑชะ เกิดจากฟองไข่ พญานาคชั้นสูง เกิดแบบโอปปาติกะ เป็นชนชั้นปกครอง ที่อยู่ของพญานาค มีตั้งแต่ในแม่น้ำหนอง คลอง และบึงต่างๆ ในอากาศจนไปถึงสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ด้านทิศตะวันตก เหตุที่มาเกิดเป็นพญานาคราช เพราะทำบุญเจือด้วยราคะ หรือมีจิตผูกพันกับแม่น้ำและพญานาค หรืออธิษฐานจิตขอเกิดเป็นพญานาค แม้จะทำบุญมากแค่ไหน พอที่จะไปเกิดสวรรค์ชั้นสูงๆ แต่ถ้าจิตผูกพัน ยึดติดกับอะไรก็ตาม ตายไปแล้วจะไปที่ตรงนั้น ดังนั้นควรยึดถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุด เพราะเป็นสรณะอันประเสริฐสูงสุดเพียงหนึ่งเดียว พวกพญานาค อยู่ในการปกครองของท้าววิรูปักษ์ ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ด้านทิศตะวันตก เหตุที่มาเกิดเป็นพญานาค เพราะทำบุญเจือด้วยราคะ ประเภทของพญานาค นาคแบ่งลำดับชั้นตามหน้าที่ไว้สี่พวก 1. นาคสวรรค์ มีหน้าที่เฝ้าวิมานเทพและเทวดา 2. นาคกลางหาว มีหน้าที่ให้ลมให้ฝน 3. นาคโลกบาล มีหน้าที่รักษาแม่น้ำลำคลอง 4. นาครักษาขุมทรัพย์ เมื่อรวมนาคทั้ง4พวกแล้ว จะมีพญานาคทั้งสิ้นประมาณ512ชนิด และแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้2ประเภท คือ 1. กามรูปีพญานาค พญานาคที่เสวยกามคุณ 2. อภามรูปีพญานาค พญานาคที่ไม่เสวยกามคุณ พญานาคบางพวกมีอายุสั้น บางพวกก็อายุยืน อาจจะมีอายุยืนยาวเป็นกัปเป็นกัลป์ อย่างพญานาคตัวหนึ่ง ชื่อพญานาคกาละ มีอายุยืนยาวมาก ตั้งแต่พระพุทธเจ้ากุสันทะ จนถึงพระสมณโคดม และจะมีอายุไขไปจนถึงศรีอริยเมตไตร ตามปกติ พญานาคจะกลัวพญาครุฑ พญานาคที่พญาครุฑไม่สามารถกินเป็นอาหารได้ มีอยู่7พวกด้วยกัน คือ 1. พญานาคที่มีชาติกำเนิดที่ละเอียดกว่า และภูมิสูงส่งกว่าพญาครุฑ 2. กำพลสัตว์พญานาคราช 3. ลัตรัตพญานาคราช 4. พญานาคราชที่อาศัยอยู่ที่มหาสมุทรสีทันดรทั้ง7สมุทร 5. พญานาคราชที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน 6. พญานาคราชที่อาศัยอยู่ในภูเขา และ 7. พญานาคราชที่อาศัยอยู่ในวิมาน พญานาคที่กล่าวมานี้ เป็นพญานาคที่ปรากฏอยู่ในชาดกทางพุทธศาสนา พิษของพญานาค พญานาคเป็นพญางู เมื่อนึกถึงงูก็นึกถึงพิษของงู ความน่าเกรงขามของพิษพญานาค ในคัมภีร์ของปรมัตถะโชติกะพระมหาอภิธรรม มัทธสังหาฎีกา ปริเฉทที่ 5 จัดหมู่ของนาคไว้ตามชนิดของพิษ แบ่งเป็น4จำพวก คือ 1. พญานาคมีพิษชนิดหนึ่ง ถ้ากัดผู้ใดแล้ว ร่างกายจะแข็งไปหมดทั้งตัว อวัยวะต่างๆ แม้จะยืดหรืองอ หรือเหยียดออกไปไม่ได้ จะปวดทรมานมาก 2. ปุติมุขพญานาค มีพิษชนิดหนึ่ง ถ้ากัดผู้ใดแล้ว แผลจะเน่าเปื่อย มีน้ำเหลืองไหลออกมาตลอดเวลา 3. อัคคิมุขพญานาค มีพิษชนิดหนึ่ง ถ้ากัดผู้ใดแล้ว จะเกิดความร้อนไปทั้งตัว และรอยแผลที่ถูกกัด เป็นรอยคล้ายถูกไฟไหม้ 4. สัตถมุขพญานาค มีพิษชนิดหนึ่ง ถ้าผู้ใดโดนกัดแล้ว ก็เหมือนกับถูกฟ้าผ่า พญานาคทั้ง4ประเภทนี้ มีวิธีทำอันตราย ด้วยวิธีที่แตกต่างกันดังนี้ 1. ใช้เขี้ยวพิษขบกัด แล้วพิษค่อยแผ่ซ่านไปทั้งตัว 2. ใช้ตามองดู แล้วพ่นพิษออกมาทางตา 3. มีพิษทั่วไปทั้งร่างกาย เพียงแต่ใช้ร่างกายกระทบเข้า ก็แผ่พิษออกมาได้ 4. ใช้ลมหายใจพ่นออกมาเป็นพิษ จากนั้นก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย องค์นาคาธิบดีทั้ง9องค์ หรือแต่ละเศียร คือกษัตริย์แห่งเมืองบาดาล ที่ปกครองวังนาคินต่างๆ ซึ่งแต่ละพระองค์เป็นพญานาคที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในศีลในธรรมแล้วทั้งสิ้น องค์นาคาธิบดีทั้ง9องค์ แต่ละเศียร มีพระนามดังต่อไปนี้ 1. พญาอนันตนาคราช 2. พญามุจรินนาคราช 3. พญาผู้ชงนาคราช 4. พญาศรีสุทโธนาคราช 5. พญาศรีสัตนานาคราช 6. พญาเพชรภัทรนาคราช หรือพญาเกศแก้วนาคราช 7. พญานาคดาแสนสิริจันทานาคราช 8. พญายัสมันนาคราช และ 9. พญาคันตสีเทวานาคราช องค์นาคาธิบดีเทียบเท่าพระเจ้าแผ่นดิน กษัตริย์ องค์นาคาธิบดีศรีสุโธ แต่เดิมเป็นนาคธรรมดา สังเกตจากที่มีเศียรเดียว แต่ได้เป็นองค์นาคาธิบดี กษัตริย์แห่งนาค ฝั่งไทย เพราะองค์พระอิศวรประทานให้ เนื่องจากได้ทำความดีความชอบ ในการค้นหา โคสุภราชขององค์อิศวร เมื่อคาโคสุภราชหนีมาเที่ยวบนโลกมนุษย์ โดยองค์นาคาธิบดีศรีสุโธเป็นผู้ค้นพบโคสุภราช พญานาคราช พญานาคินี เทียบเท่านายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี นาค นาคี เทียบเท่าผู้ว่าราชการจังหวัด ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นาคผู้นาคเมีย เทียบเท่าประชาชนทั่วไป ที่ถือว่าเป็นคนมีศีล เงือกผู้เงือกเมีย เทียบเท่าประชาชนทั่วไป ไม่มีศีลใดๆ งูตัวผู้ งูตัวเมีย เทียบเท่าประชาชนทั่วไป ที่ทำดีได้ ทำชั่วได้ ปกติเหล่าพญานาค เป็นผู้ถือศีลแปดอย่างเคร่งครัด พญานาคจะไม่ทำร้ายใคร แต่ก็มีพญานาคชั้นเลว ชอบทำร้ายมนุษย์ตามแม่น้ำ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ